สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะถักลายวงกลมเล็กๆแบบนี้ เราจะเอาไว้ตกแต่งชิ้นงานนะคะ จุดที่มันเป็นช่องว่าง เพื่อเชื่อมต่อให้กับลาย Motif ที่เราลงไว้ที่แม่แบบ ไหมที่เราใช้สาธิตในการถักตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นขนาด 18 อ้วน หัวเข็มที่ใช้จะเป็น 1.4 จำนวนที่จะถักออกมาตรงนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลย ถ้ามันมีช่องว่างเยอะ เราสามารถเอาตัวนี้ไปเป็นลูกเล่นได้นะคะ มาดูวิธีถักกัน ถ้าเราต้องการให้มันเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ พันรอบนิ้วโป้ง ถ้าเป็นชิ้นย่อมลงมานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นนิ้วกลาง ถ้าต้องการให้จิ๋วเลยก็ใช้นิ้วก้อยนะคะ อยู่ที่เราเริ่ม จะทำไซส์ใหญ่พันนิ้วโป้งให้ดูนะคะ เราก็จับไหมแบบนี้ พอจับไหมเสร็จแล้ว พันออกจากตัวเราค่ะ ประมาณ10รอบ พันพอดีพอดีไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วเอามือจับไว้ ดึงเส้นนี้ให้ตึง เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไป แล้วคว่ำเข็มลง ปกติเข็มมันจะหันเข้าหาตัวเรา คว่ำหัวเข็มลง ดึงห่วงนี้ออกมา พอดึงออกมาเสร็จแล้ว ล็อก เราถึงจะปลดออกมาได้ ถ้าเราไม่ล็อกนะคะ ปลดออกมามันจะหลุด งานออกมาจะเป็นกลมๆแบบนี้ ที่เหลือถัก single crochet วนรอบ เราถัก single crochet ติดกันเลยนะคะ อย่าเหลือช่องว่าง ไม่ต้องนับจำนวน เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ขึ้นเป็นกลีบดอก ลายนี้ที่ถักนะคะ เราสามารถเอาไปดัดแปลงเป็นเกสรได้ ถ้าเราจะเอาไปถักเป็นเกสรของดอกไม้ เราก็ต้องดูนะว่า ท้ายที่สุดแล้วดอกไม้เราจะขึ้นกี่กลีบ แล้ว1กลีบใช้กี่ช่องโซ่ แต่ถ้าเราถักเป็นตัวลายเล็กแบบนี้นะคะ เราขึ้นได้ตามใจชอบ ไม่ต้องแน่นมาก อย่าแน่นอย่าหลวมนะคะ ถักแล้วเก็บเศษเส้นนี้มาด้วย พอเก็บมาได้ประมาณครึ่งหนึ่ง เราปัดไหม เส้นนี้ ปัดให้พ้นมือ แล้วเราก็ถักต่อ เดี๋ยวพอเราจบครบรอบนะคะ เราจะตัดเศษไหมทิ้ง ถัก single crochet เอาใกล้ๆกันแบบนี้ ไม่ต้องเบียดมากนะ ดันหัวเข็มยาวๆ จะทำให้ไหมที่เราใช้อยู่มันไม่แตก ชิ้นงานตรงนี้จะเอาไปปิดช่องโหว่นะคะ แล้วก็เอาไปเป็นลูกเล่น เวลาเราจบแถว เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่ตัวแรก ดึง ผ่านออกมา ลายกลมๆแบบนี้ ถ้าเราถักเรียงกันแน่นกว่านี้สักนิดนึงนะ เราก็สามารถเอาไปเป็นตัวที่ปิดช่องว่างได้เหมือนกัน มาดูวิธีถักลายหยัก เริ่มโดยการถักโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราดูโซ่ โซ่มันจะมีอยู่สองเส้น เส้นข้างบนกับเส้นข้างล่าง ปกติเวลาเราถักเราจะแทงข้างล่างตัวนี้ อันนี้เราแทงแค่ครึ่งเดียว เส้นล่าง แทงจากล่างขึ้นบน ดึงห่วงออกมา ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง แทงแบบนี้นะ การที่ถักโซ่หนึ่งมันจะทำให้ลายมันหย่อน แล้วมันจะกลายเป็นลายซิกแซก โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราดึง C นะคะ ลายกลมๆตัวนี้สามารถเอาไปตกแต่งเสื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ชิ้นงานที่เห็นตรงนี้นะเป็นเสื้อ Irish Crochet MI006 นะคะ ที่เอาไปใช้ โซ่หนึ่งก่อนนะ แล้วแทง ดึงผ่าน ดึงผ่านออกมา ดันหัวเข็มยาวๆจะทำให้ได้ตัวที่เท่ากัน ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ถักแบบนี้ไปจนมันวนไปหาจุดที่เราเริ่มต้น โซ่หนึ่ง ถ้าเราดึงผ่านไม่สะดวกนะ มันทำได้สองจังหวะ ดึงออกมา ดันยาว แล้วดึงผ่านแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราสามารถดึงผ่านได้เลยนะคะ มันก็จะไวแบบนี้ ใช้บิดข้อมือนิดนึง ตัวสุดท้ายก่อนที่มันจะจบแถวนะ โซ่หนึ่ง แทง ดึง ผ่านออกมา แล้วดึงยาว เราจะตัดไหม ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ ในการที่จะเก็บเศษ ดึงห่วงนี้ออกมา เก็บเศษแล้วซ่อนไหมด้วยนะ ตอนนี้ลายมันยังไม่เชื่อมต่อ วิธีทำให้ลายมันเชื่อม เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในโซ่ตัวนี้ ที่อยู่ติดกัน แล้วเราดึง หมุนกลับมาด้านหลัง เราจะเก็บเศษ ดันไปข้างหน้าก่อนนะคะ อย่าดึงตรงนี้ตึงมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยว ถ้าเรากลัวมันจะหลุดเราล็อกไหม สะกิดขึ้นมาใช้เส้นนี้พัน นิ้วโป้งกดไว้ดึง มันจะเป็นปมเล็กๆ แล้วเราก็ซ่อนไหมให้มันหายไปในลายนี้นะคะ จำนวนแล้วแต่เราเลยนะว่าเราต้องการปิดช่องว่าง เยอะขนาดไหน อันนี้เป็นด้านหลัง ตัวนี้เป็นด้านหน้า เวลาเราลงไปที่ตัวแม่แบบนะคะ เราจะคว่ำหน้า ถักออกมาจำนวนตามต้องการเลยค่ะ จุดที่เอาลายวงกลมไปตกแต่งนะคะ เราจะเห็นตัวนี้ ตัวนี้ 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 ไล่ลงมา ตัวนี้ ตรงนี้เราจะแต่งด้วย เราก็ดูช่วงจังหวะของลายเรานะคะ ว่าเราจะเติมลงไปตรงไหน จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ตรงท้าย นี่ค่ะ จุดว่างๆตัวนี้เราสามารถเติมได้ อีกลายหนึ่งที่เติมได้คือลายนี้ ลายนี้มีสอนไปแล้วนะคะ เป็นเกสรของดอกไม้ ดอกนี้ค่ะ เราสามารถเอามาดัดแปลงได้ทั้งหมด ชิ้นงานตรงนี้เป็นชิ้นงานด้านหน้า หลังจากที่แต่งด้วยตัวที่เป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเก็บเศษไหมตัวนี้ค่ะ ที่เราเห็นเป็นระยงระยาง ส่วนประกอบของเสื้อ Irish Crochet นะคะ จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่3ส่วน ส่วนแรกจะเป็นแม่แบบ แม่แบบก็คือตัวแบบด้านหลังตัวนี้ ส่วนที่2ก็คือ Motif คือชิ้นงานที่เราวางลงไปบนแม่แบบ ส่วนที่3นะคะ จะเป็นคลิปที่ถักตัวตะข่าย ตะข่ายจะถักอยู่ด้านหลังของ Motif เพราะฉะนั้น Motif ตรงนี้จะเป็น Motif ที่เราคว่ำหน้าลงไปนะคะ เวลาถักเสร็จแล้วมันถึงจะโชว์ด้านสวยออกมา ด้านนี้เป็นด้านผิดทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวงอ งอซ้ายลงแม่แบบมันจะเป็นงอขวา งอขวาลงแม่แบบมันจะเป็นซ้าย ด้านที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดที่มันอยู่ซ้าย เวลาพลิกกลับมามันจะกลายเป็นขวานะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเองเป็นคนดีไซน์ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ที่เห็นนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการถักโมทีฟนะคะ ส่วนที่2จะเป็นการเริ่มประกอบเป็นตัว รหัสของคลิปเสื้อก็คือ MI006 ค่ะ มีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ